เลยนะคะ วันนี้นะคะช่อง NW พาทุกท่านไปชมที่ดินปักธงชัยกันนะคะ ตอนนี้ ทางที่จะพาลูกค้าทุกท่านนะคะที่สนใจอยากแปลงสวยๆนะคะที่ปักธงชัยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะจะมีเนื้อที่อยู่ 31 ไร่นะคะ เนื้อที่ประมาณนี้เลยนะคะ แต่อาจจะมีเศษหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวเราค่อยดูในส่วนของคำอธิบายอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะแหม่มตั้งใจจะพาลูกค้าทุกท่านเนี่ยไปชมที่ดินที่ปักธงชัยแปลงนี้ ให้เห็นแบบของจริงกันไปเลยนะคะ ก็คือแบบไปดูพร้อมๆกันนะคะทุกท่าน หลังจากที่แบบเสร็จ ธุรกรรมทางการโอนกรรมสิทธิ์นะคะของลูกค้าช่วงเช้าแล้วนะคะ วันนี้เราก็เดินทางเพื่อที่จะมาปักธงชัยกันค่ะ ที่แปลงนี้นะคะจะเป็นโฉนดนส3กครุฑเขียวนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าทำเลดีนะคะทำเลดี แหม่มก็เลยอยากจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมของจริงกันวันนี้เลยละกันนะคะ เดี๋ยวไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ถนนเส้นที่ว่าผ่านทางสวนสัตว์นะคะ เมื่อกี้รู้สึกว่าจะผ่านห่างจากสวนสัตว์เนี่ย ตีไปประมาณสัก 8 กิโลนะคะ ห่างสวนสัตว์โคราชเนี่ยประมาณ 8 กิโลนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะก็จะผ่านมหาวิทยาลัยเทคโนมหาวิทยาลัยสุรนารีนะคะ แล้วก็สวนสัตว์นะคะ กองบิน1นะคะ ค่ายสุรธรรมพิทักษ์นะคะ อันนี้คือเป็นสถานที่สำคัญเลยนะคะ ตอนนี้เราถึงบ้านแหลมรวกแล้ว เราถึงบ้านแหลมรวกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ดินกัน รู้สึกว่าจากพิกัดเนี่ยห่างจากตรงนี้ประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเอง นะคะ ห่างประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ดินพร้อมๆกัน ตอนนี้เราผ่านโรงเรียนแหลมรวกบำรุงแล้วนะคะ เราผ่านโรงเรียนแหลมรวกบำรุง แล้วเราก็จะไปเส้นไหนเอ่ย เส้นนี้เลี้ยวซ้าย ผ่านโรงเรียนแหลมรวกแล้วเลี้ยวซ้าย มันต้องบอกก่อนเลยนะคะ ทุกท่านว่าวันนี้เราอะไปชมที่ดินพร้อมๆกันเลยนะ อันนี้ตำบลธงชัยเหนือ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา โอเค ถูกต้องนะคะ แต่ว่าพิกัดที่แท้จริงเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปเช็คก่อนนะคะ ทุกท่าน เพราะว่า ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดนส3กนะคะ เราก็จะต้องมาลงพื้นที่จริงเพื่อจะดูทำเลที่ ถูกต้องเลยตามเอกสารนะคะ แล้วเดี๋ยวแหม่มจะอัปเดตเป็นคลิปวิดีโอนะคะ คลิปวิดีโอรีวิวที่ดินให้ทุกท่านได้รับชม ในสำหรับครั้งต่อไปนะคะ แต่ว่าวันนี้ไลฟ์ก่อนเพื่อให้ลูกค้าทุกท่านดูไปพร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้เราเข้าซอย เราผ่านโรงเรียนแหลมรวก มาแล้ว แล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายก็ตรงมาเรื่อยๆเลยนะคะ เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าพิกัดตรงเนี้ย ยังไม่แน่ใจว่า 100% หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวแหม่มต้องไปเช็คของจริงอีกทีหนึ่งเนาะ ตรงนี้เราก็ผ่านองค์การบริหารส่วนตำบลธงชัยเหนือนะคะแปลงนี้เนี่ยแล้วเราก็ผ่านวัดแหลมรวกอินทรนิมิตรด้วย เราผ่านวัดแหลมรวกอินทรนิมิตรนะคะ พอถึงวัดเราก็เลี้ยวขวานะคะ เดี๋ยวเราต้องดูนะคะว่าพิกัดเนี่ยที่เราได้มาจากเจ้าของที่ดินนะคะถูกต้องหรือเปล่านะคะ แชร์ตรงกับแปลงที่ดินเลยไหมนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะพาลูกค้าไปชมพร้อมๆกันนะคะ ถ้าไม่ถูกต้องหรือว่าอย่างไรเนี่ยเราก็จะแก้ไขในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ ก็จะเป็นรีวิวที่ดินนะคะ ซึ่งแปลงนี้เนี่ยเนื้อที่นะคะอยู่ที่ 31 ไร่นะคะ 31 ไร่ค่ะ เป็นที่ดินนส3กนะคะ มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องเลยนะคะ ตรงไปเรื่อยๆ เมื่อกี้เราเลี้ยวขวาใช่ไหมคะ พอเจอวัดเราก็เลี้ยวขวา ตรงไปก่อน ห่างจากสวนสัตว์โคราชประมาณ 8 กิโลนะคะ ด้านซ้ายมือก็จะมีเป็นบ้านคนเป็นลักษณะบ้านสวนนะคะ เป็นลักษณะบ้านสวนก็จะประมาณนี้ แปลงนี้เหรอคะ เดี๋ยวเราจะต้องเช็คกับลูกค้าก่อนนะคะว่าถูกต้องไหมสำหรับแปลงนี้ 31 ไร่ถูกต้องไหม เดี๋ยวเราต้องเช็คก่อน
สวยเลย
สวยไหมคะ สวยเนาะ น่าทำหมู่บ้านเลยเนี่ย น่าทำหมู่บ้านจัดสรร เดี๋ยวเปิดกระจกก่อน
ไปกลับรถก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราไป ก็คือแปลงนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าทุกท่านขาอันนี้แบบยังไม่
นี่ นี่
confirm นะว่าถูกแปลงไหม เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเช็คกับเจ้าของที่ดินก่อนนะคะว่าพิกัดที่ทางเจ้าของส่งมาให้เราเนี่ยเป็นถูกต้องหรือเปล่า อุ๊ยพริกเยอะเลยอะ เป็นแบบสวนแบบ เขาเรียกอะไรอะ สวนผสม เกษตรผสมผสานนะคะ มีทั้งดอกไม้นะคะ แปลงฝั่งตรงข้ามเนาะ มีทั้งดอกไม้ มีมะพร้าวนะคะ มีพริกนะคะ เมื่อกี้แหม่มเห็นปลูกหลายอย่าง มีต้นวาสนาด้วย แล้วก็ถนนก็จะเป็นคอนกรีตนะคะ ถนนเป็นคอนกรีต บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ แปลงนี้เนาะ แปลงนี้บรรยากาศดีมากๆ นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวพาไปชมก่อน เนี่ยมีกล้วยด้วยฝั่งตรงข้ามนะ เป็นเกษตรผสมผสาน มีตะไคร้แล้วก็มีป่ามันสำปะหลัง เดี๋ยวต้องดูก่อนนะคะว่าใช่แปลงนี้หรือเปล่าเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็น ตอนนี้เขาทำมันสำปะหลังอยู่ เอ๊ะ 31 ไร่มันต้องใหญ่กว่านี้อีกอะ เยอะๆเลยอะ ใช่ไหมคะ อ๋อ เดี๋ยวเราเช็คพิกัดก่อนว่าถูกไหมเนาะ
ก็นั่นไง ก็ตั้งแต่ถนนนั่นนะคะ
เหรอคะ
ยาวมาก
แต่เดี๋ยวเราต้องเช็คกับทางเจ้าของที่ก่อนว่าถูกหรือเปล่า อันนี้แหม่มลงรถแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะทุกท่านขา แหม่มก็มาถึงที่ดิน 31 ไร่แล้วนะคะ อยู่ตำบลธงชัยเหนือ ตำบลธงชัยเหนือ อำเภอปักธงชัยนะคะ แปลงที่คาดว่าจะใช่ก็คือแปลงนี้ แต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า แหม่มต้องเช็คกับเจ้าของก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นคลิปวิดีโอถัดไปเนี่ยที่เราจะรีวิวอะถึงจะเป็นแปลงที่ถูกต้องนะ แต่ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ แต่ว่ามั่นใจเลยค่ะว่าถนนเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตอย่างแน่นอน ถนนเข้าที่ดินเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตแน่นอน แล้วก็เข้ามาไม่ไกลจากถนนใหญ่นะคะ เราผ่านโรงเรียน แหลมรวกนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาตรงวัดนะคะ มาตรงวัดนะคะ แล้วก็เราก็มาถึงวัดเราก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆเลย ก็จะมีทางแยกก็จะเจอที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะเจอที่ดินแปลงนี้ ซึ่งนี่นะคะก็จะมีบ้านคนนะคะ มีบ้านคนแล้วก็มีปลูกต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ฝั่งตรงข้ามนะคะก็จะเป็น ปลูกมันสำปะหลังอยู่ตรงนี้ปลูกมันสำปะหลัง แล้วก็ ฝั่งตรงเยื้องๆกันก็จะเป็นแบบเกษตรผสมผสาน มีกล้วย มีตะไคร้ ดอกไม้ พริก ผักสวนครัวเยอะแยะมาก อันนี้ก็จะเป็นรถของแหม่มจอดไว้ตรงนี้ ก็คาดเดาว่าน่าจะเป็นแปลงนี้ เดี๋ยวแหม่มต้องโทรหาเจ้าของก่อนละกันเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดแบบเช็คพิกัดหรือว่าทำเลอะไรถูกต้องแล้วเนี่ย ก็จะนำเสนอเป็นคลิปวิดีโอสำหรับที่ดินแปลง 31 ไร่นะคะ ที่ปักธงชัยนะคะ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ที่ดินแปลงนี้จากที่ดูแล้วเนี่ยแหม่มคิดว่า โอ้ นู่นไงถนนใหญ่นิดเดียวเองใกล้ๆ แบบมีความรู้สึกว่าเหมาะกับการทำบ้านจัดสรร ทำบ้านจัดสรรนะคะ 31 ไร่ แล้วก็เป็นโฉนดนส3ก ครุฑเขียว ครุฑเขียวก็คือหมายความว่า สามารถซื้อขายโอนกรรมสิทธิ์กันได้อยู่แล้วนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ แปลงนี้ แล้วก็ทำเลสวยด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะคะ โอเค ทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ แหม่มขออนุญาตโทรหาเจ้าของที่ดินก่อนนะคะ เพื่อยืนยันแปลงนะคะ แปลงนี้ก็ไม่ต้องห่วงเลยเสาไฟอยู่ด้านหน้านะคะ เนี่ย เสาไฟอยู่ด้านหน้าอยู่ใกล้ถนนใหญ่ ถนนเป็นคอนกรีตนะคะ แล้วก็หมู่บ้านเขาก็อยู่ข้างในด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกท่านค่ะ แหม่มขออนุญาตเช็คกับทางท่านเจ้าของที่ดินก่อนนะคะ ว่าเนื้อที่ที่ส่ง location มาให้เราเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะคะ ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ทบทวนสำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามารับชมนะ คะก็ วันนี้แหม่มพามาดูที่ดินในเหนือ อยู่ตำบลปักธงชัยเหนือ อำเภอปักธงชัยนะคะเป็นที่ดินติดกับถนนคอนกรีตแบบนี้ เนื้อที่ทั้งหมดคือ31ไร่ โฉนดนส3กคุดเขียวนะคะ แปลงนี้ลูกค้าฝากขายถ้าทุกท่านที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะเพราะว่าปักธงชัยเนี่ยแบบมีแปลงนี้นะคะที่สวยมากๆนะคะอยากจะนำเสนอให้ลูกค้าที่สนใจเป็นเจ้าของก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ 063-841-2188 นะคะแล้วก็จะเป็นแอดไลน์ ID นะคะ 0638412188 นะคะขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะแหม่มขออนุญาตเช็คพิกัดสักครู่หนึ่งสวัสดีค่ะ